ทุกคนรู้ไหมว่าเราใช้ขมิ้นชันเป็นยารักษาโรคมากว่า ห้าพัน ปีแล้วแล้ววิธีเก็บขมิ้นชันไม่ควรเก็บตอนที่ขมิ้นเริ่มแตกหน่อ
แล้ว
เพราะจะทำให้สารสำคัญที่มีประโยชน์อย่างสารเคอร์คิวมินในขมิ้นมีน้อยและเหง้าที่เก็บต้องมีอายุอย่างน้อย
เพราะ และ
เก้าถึงสิบสอง เดือนต้องไม่เก็บไว้นานเกินไปไม่ให้ถูกแสงแดดเพราะจะทำให้น้ำมันหอมระเหยในขมิ้นชันหมดไปได้ค่ะสารสำคัญที่มีประโยชน์อย่างเคอร์คิวมินในขมิ้นชันดูดซึมในร่างกายได้น้อยมากควรใช้ร่วมกับพิเพอรีนในพริกไทยดำเพื่อช่วยเพิ่มการดูดซึมค่ะสารเคอร์คิวมินในขมิ้นชันมีคุณสมบัติต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงสมองและปกป้องหัวใจค่ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าเราทานขมิ้นชันในช่วงเวลาตีสามถึงตีห้าเป็นช่วงเวลาที่ช่วยบำรุงปอดคลิปหน้าจะเอาวิธีการทานขมิ้นชันตามช่วงเวลาที่อวัยวะต่างๆทำงานมาฝากค่ะ
ต้อง เพราะ สาร จึง และ ช่วย หลาย จะ เดี๋ยว
ถ้าเราเอาขมิ้นชันมาใช้กับผิวหนังน้ำมันหอมระเหยในขมิ้นชันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบช่วยลดอาการคัน
น้ำ ช่วย
ช่วยลดสิวอักเสบได้ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราต้านอนุมูลอิสระ
ช่วย ต้าน
ช่วยสมานแผล ช่วยปรับสีผิวที่สำคัญขมิ้นชันมีอยู่ในสบู่ลูกพลับญี่ปุ่นชาเขียวด้วยค่ะตัวช่วยในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทำให้ช่วยลดกลิ่นตัวได้ค่ะ
และ เป็น